สวัสดีครับผม พบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับผม เอฟ ซี น้าน้อยเป็ดบันแพง เอฟ ซี น้องอุ้งอิงนะครับ เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งซีก้านะครับ เจ้าจ่าก็เป็นปกติกับผมนะสวัสดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี คนใต้นะครับชาวใต้เราที่น่ารักนะครับทุกคนครับสวัสดีครับผมหัวเจ้า กับบรรยากาศนะครับ บ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ เจ้าเจ้านะครับบรรยากาศ ตรงหน้า สวยงามครับผม สดชื่นกับเจ้าเจ้าอากาศ ไม่เหมือนในหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านจะ วุ่นวายเจ้าเจ้านะครับเพราะว่าบ้านติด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 กันนะครับ อย่าอยู่ข้างนอกแบบนี้ เงียบดีครับ อากาศก็สดชื่น ส่วนเด็กๆก็แยกย้ายกันไปเล่นวันนี้ไม่ก็ได้ใต้เด็กๆนะครับ เด็กๆลงเรียบร้อยไปตั้งแต่ไม่ตันจะว่างนะครับ แล้วก็ไปวิ่งเล่นกันไปคนละทิศละทางแล้วครับ แล้วแต่ก็ครับ โอ้นี่ปานาง ป่าหมู่เดินอยู่นะครับ สิ่งสำคัญคือตอนเช้ามืดลงเดียตำตูด ไอเด็กดื้อครับ คือกระสอบปูนข้องฉังนะครับ เมื่อวานเขา เขาปาดนิดนึงนะครับ เขาปาดเพื่อเอาปูน นะครับ ซึ่งไอเด็กดื้อ ตีปืนถ้าปวดก็คือ เออละเออได้ได้ลุงเดียก็ยังพอ ไม่ได้ว่าไม่ ไม่ได้โกรธอะไร แต่ดูกับซับดน ไปเออในกองปูนเรียบร้อยเลยครับ ไปวางระเบิด ตรงเนี้ยฮะ จับอาบน้ำแต่เช้ามืดแล้วก็ตำโต๊ดกับแม่ออกไป ไม่ล้างหมดแล้วครับ ความที่มันจนเสีย หน้าเกินกับเป๊ปซี่ เนี่ยเนี่ย ไก่ตัวก็หลายจนไก่ไม่ต้องออกมาทำมากินแล้ว เออนู่นเดอนู่น ดูเพื่อนเขาดูพี่เขาวิ่งเล่น นะ จนดีๆไปแล้วกับป้อมกับเสียโดนะครับให้ไปนาน ไอ้เนี่ยต้องอยู่อย่างนี้ นอนไปเลย แล้วอยู่แต่กับน้ำกับเป็นขี้ต้มไม่ได้อาบกันวันหนึ่งสองรอบสามรอบ พูดฟังเลยทีไหนอ่ะ ว่าอย่าลงขี้ตมขี้ตม ปั๊มเดียวกับพอเห็นป๊บวิ่งใส่ทันที เสีย เนี่ยเจ้าเจ้า มันประทัด พอได้รบกันเด็กๆนั่นแหละ อย่านั่นอีก นั่งดีๆไม่เอาดีๆดีๆดีเห็นไหม ให้แล้วนะไป ออกไปวิ่ง ให้ตัวแห้งไปเร็ว ออกจากกรง ถึงตีไม่ออก อย่าซนอีกนะ ซนอีกจะไม่ปล่อยแล้วนะทีนี้ ต้นมงต้นไม้กัดหมดไม่เหลือครับ เออสำนึกผิดสำนึกผิดก็ เอ้ยว่าโดนดู เออ เออสำนึกผิด <laughs> สำนึกได้เมื่อไหร่ก็นั่นนะนะประตูเนี่ยนี่นี่นี่ เอ้ย เอ้ย นี่ มันรอด สำนึกได้เมื่อไหร่นี่นี่นี่ ประตูนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดอ้าไว้แล้วนะ เออแล้วก็ออกไปนะเออก็ออกไปซนนะ รู้เรื่องนะ ทำมึนรู้เรื่องไหม ไปแล้วนะ <laughs> มองมอง เดี๋ยวก็ออกไปครับ เดี๋ยวก็ออกไป หายไปกันกับผมเกรงไปกัน ดุไปกัน เหนื่อยกับมัน <laughs> งอนลุงเดียเลยครับผมลุงเดียจับอาบน้ำแต่เช้า <laughs> งอนงอน งอนงอน อย่าให้นะครับอย่าอย่าว่าลุงเดียยาบนะลุงเดียก็ยอก แบบนี้แหละครับผม ได้หัวได้คำกับมัน แต่บทดื้อก็ต้อง มีบทโรดบางครับผม <laughs> ผมดื้อเกินครับ โอเคครับผมนะจ้าจ้าครับผมวันพักผ่อนของคนทำงานนะครับวันอาทิตย์ ครับพักผ่อนให้เต็มที่ครับ ให้จีทุกฐานนะครับวันนี้ ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับผม ครับคลิปนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม